สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นะคะ คลิปนี้เป็นความรักธาตุลม by weekly ค่ะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายนนะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีมิถุน ตุลกุม สำหรับวันที่ประจำราศีค่ะ ผู้อ่านจะแนบไว้ให้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ การอ่านยึดตามแบบแนวตะวันตก แต่สามารถรับชมควบคู่กันไปได้นะคะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์เนื่องจากช anel นี้เน้นการอ่านพลังงานการ์ดเป็นหลักค่ะ และย้ำเตือนในทุกๆครั้งและทุกๆคลิปนะคะว่าการอ่านเป็น General Reading นะ ขอให้รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะธาตุลมเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้ ทั้งความรักทั่วไป คนโสด คนมีคู่และสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ความรักที่เป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะธาตุลมเป็นยังไงบ้างค่ะ โอ้ romantic feeling ค่ะ แล้วยังไงต่อเอ่ย ขออีกหนึ่งใบ Pay attention อืม engagement คุณจะได้พบเจออะไรบางอย่าง เหมือนกับ อืม มี choice ค่ะ ใช่ ทีนี้จะต้องสังเกตสัญญาณให้ดีนะ อย่างที่ผู้อ่านบอกทันทีที่การ์ดนี้ขึ้นเนี่ย จะมีทั้งตัวจริงแล้วก็ตัวหลอกเข้ามาในช่วงเวลานี้สำหรับคนโสดนะ คนคนมีคู่ผู้อ่านมองว่าเหมือนคุณกำลังตัดสินใจนะ แต่มันจะมี commitment เกิดขึ้นแน่ๆล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ Outcome ค่ะ บทสรุป ขอหนึ่งใบค่ะ และคำแนะนำนะ แนวโน้มเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน เอาล่ะ ขอข้อความจากความรักหน่อย เสียงเหมือนจะหายหายไปแล้วนะคะนี่ <laughs> โอเค มา ข้อความจากความรัก และยูนิคอร์น ขอคำแนะนำจากยูนิคอร์นค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ ขอทราบความรักธาตุลม by weekly ค่ะ ประจำ ยี่สิบห้า ถึง หนึ่ง เมษายน ยี่สิบห้า มีนาคมนะคะ ถึง หนึ่ง เมษายนค่ะ อู้ เอาค่ะ มาดูกันเลย ธาตุลม โอ้ คุณเป็น The Emperor นะคะ แล้วตัวเขาล่ะ อืม Four of Swords มีความกังวลใจอะไรนะ โอเคค่ะ อืม Page of Swords คุณบล็อกใครบางคนหรือเปล่าคะเนี่ย เอาล่ะ ดูตัวเขากันหน่อย อืม เขาพยายามที่จะติดต่ออยู่นะคะ ขออีกหน่อยค่ะ Five of Cups คุณไม่อยากจะกลับไปแล้ว อันนี้ความรักที่เป็นประเด็นนะ Nine of Pentacles อืม ขออีกหน่อยค่ะ อืม Ten of Swords เครียดหน่อยนึงนะ อืม The Hermit ต่างฝ่ายต่างเงียบเหรอคะ ความรักที่เป็นประเด็น โอ้ Energy Hangman ค่ะ โอเค ขออีกหนึ่งใบนะ อืม Ten of Cups โอเค เอาล่ะ ธาตุลมคะ ผู้อ่านมองว่าเหมือนคุณจะแขวนความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดมานาน ใครบางคนปล่อยให้คุณรอแล้วก็ไม่ยอมตัดสินใจเลือกสักทีในเวลานี้ อันนี้กรณีความรักที่เป็นประเด็นนะคะ ผู้อ่านอ่านความรักที่เป็นประเด็นกันอยู่ หมายถึงที่มีปัญหานู่นนี่นั่นกันอยู่ อาจจะห่างหรือเริ่มห่างหรืออะไรเนี่ย แต่ energy ครั้งนี้ออกมาบอกว่าเหมือนคุณเป็นฝ่ายบล็อกเขานะคะ สถานการณ์อาจจะสลับกันได้ แต่ energy มาจากฝั่งคุณว่า ขอโทษค่ะ มาจากฝั่งคุณค่ะว่า น่าที่จะเป็นตัวคุณนะ ที่เป็นฝ่ายบล็อกเขาในช่วงเวลานี้นะคะ ทีนี้เนี่ยตัวเขาเองค่อนข้างที่จะเครียดมากเลยค่ะ เครียดวิตกกังวล แล้วก็ คิดถึงนะ เขาคิดถึงคุณอยู่ แล้วก็เหมือนกับว่าอยากที่จะติดต่อกลับมาค่ะ แต่ผู้อ่านมองว่าก่อนหน้านี้คุณกับเขาเหมือนพูดคุยกันจบไปแล้ว แล้วก็มีการพูดคุยกันด้วยคำพูดหรืออารมณ์ที่รุนแรงด้วย ตัวคุณเองในเวลานี้เป็น Emperor ค่ะ คุณหยุดแล้วก็อยู่กับตัวเองในช่วงเวลานี้ บางท่านมีเกณฑ์ว่าอาจจะเดินทางไปทำบุญเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกในช่วงเวลานี้นะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมด้วยกันได้นะคะ มิถุนตุลกุมหรือธาตุดินได้ค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ วีคนี้โดดเด่นที่สองธาตุนี้นะคะ Energy ออกมาบอกว่า ในช่วงเวลาที่คุณกำลังหยุดแล้วก็แขวนความสัมพันธ์กับใครบางคนไปแล้ว มันจะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่กับใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึก ใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีอารมณ์โรแมนติกอยู่ตลอดเวลานะคะ ทีนี้เนี่ยมีเกณฑ์ว่านับจากนี้นะคะ ความรักที่เป็นประเด็นผู้อ่านมองว่าเหมือนคุณจะไม่หันหลังกลับไปกับเรื่องเดิมๆหรือคนเดิมๆ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาแน่ๆค่ะ หมายถึง New Brand นะคะ ในเร็วๆนี้ และ New Brand ที่ว่านี้ค่ะ Successful ด้วยนะคะ หมายถึงว่ามันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผู้อ่านจะบอกก็คือว่าทันทีที่ Six of Wands ขึ้น แล้วก็ขึ้นฝั่งใครคนนั้นที่คุณบล็อก มีความเป็นไปได้ว่าเขาจะพยายามตามหาคุณจนเจอจากตอนแรกที่ไม่เจอนะ เพราะคุณบล็อกเขาทุกทางเนี่ย เขาอาจจะตามหาคุณจนเจอ แล้วก็พยายามที่จะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่ผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสนั้นแล้ว ถูกต้องค่ะ ทันทีที่ energy นี้ขึ้น เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้ง แต่แนวโน้มว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสนั้นแล้ว เพราะคุณเป็น Magician คุณจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาสำหรับความรักที่เป็นประเด็นในเวลานี้ ก็เป็นไปตามที่ energy ของ Angel บอกนะคะ pay attention ค่ะ มี new beginning เข้ามาแน่ๆ แล้วก็คนเก่าๆพยายามจะกลับเข้ามา ซึ่งคุณจะต้องสังเกตสัญญาณเตือนให้ดีว่าคนเก่ากลับมาแล้วมันจะดีกว่าเดิมไหมนะคะ ถ้าเหมือนเดิมเนี่ยก็ไม่สมควรที่จะตัดสินใจเลือก แต่จาก energy โดยรวมผู้อ่านมองว่าคุณคงจะ say no กับอะไรเดิมๆแล้วล่ะ ผู้อ่านมองว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่และการเริ่มต้นใหม่มันก็จะนำพาไปสู่ commitment นะคะ แล้วก็อย่าลืม love yourself first ด้วยค่ะ สำหรับคนโสดในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร จริงๆแล้วมี choice เข้ามา แต่คุณ enjoy กับการ happy พูดคุยไปวันๆได้ แต่ถ้าจะให้ถึงขั้นที่คุณมี commitment อย่างเงี้ย คุณอาจจะยังไม่ตัดสินใจมี commitment กับใคร คุณอยากจะอยู่คนเดียวไปก่อน เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยและหนักกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณลงทุนลงแรงไปเยอะแล้วเหมือนกับว่ามันเหนื่อยฟรีสำหรับคุณคนโสดนะคะ คุณก็เลยอยากที่จะอยู่กับตัวคุณเองไปก่อนนะคะ อาจจะมีใครบางคนใหม่ๆเข้ามาพยายามทำความรู้จัก แต่ผู้อ่านมองว่า ในช่วงเวลานี้เหมือนคุณจะอยากอยู่คนเดียว แต่อาจจะมีหนึ่งคนนะ อาจจะมีหนึ่งแบรนด์ที่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายนี่แหละที่คุณรู้สึกถูกใจ เพราะว่าเขามีอะไรบางอย่างที่คุณชอบ แต่คุณก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกเขาในเวลานี้นะ คุณอยากที่จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวและตัวคุณเองไปก่อนสำหรับคุณคนโสด แต่ไม่ใช่ไม่มี choice นะมีค่ะ แต่คุณก็เหมือนกับว่าคุณกลัวว่ามันจะมีอะไรซ้ำๆเดิมเกิดขึ้น คุณก็เลยพยายาม protect ตัวเอง ซึ่งผู้อ่านก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เราก็อยู่กับตัวเองให้ได้ก่อนเป็นเรื่องที่ดีที่สุดค่ะ เพราะ energy เป็น magician แบบนี้บอกเลยว่ายังไงคุณมี choice แน่ๆล่ะ แต่คุณยังไม่ได้ตัดสินใจ commit กับใคร คือเอาง่ายๆ คุณต้องการเจอใครบางคนที่ใช่จริงๆ คุณถึงจะตัดสินใจลงไป สถานะไม่ชัดเจนนะ ผู้อ่านมองว่าในเวลานี้ต่างฝ่ายต่างเงียบค่ะ ต่างฝ่ายต่างใช้เวลาคิด ตัวคุณเองในเวลานี้ Emperor ขึ้นผู้อ่านขอแนะนำนะ ชาวธาตุลมนะคะ ทันทีที่ Energy นี้ขึ้นไปทำบุญกันค่ะ ให้จิตใจสบายนะ แล้วทุกอย่างก็จะดี เพราะจิตใจเราดีเนี่ย เราก็จะดึงดูดสิ่งดีๆนะ Vibration ดีๆ เกิดขึ้นแน่ๆล่ะ สถานะไม่ชัดเจนเหมือนใครคนนั้นเขามีเรื่องราวในอดีตที่เขาไม่พร้อมที่จะมีอนาคตกับใคร นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นอะไรใหม่ๆ เป็นอะไรที่เขารู้สึกดีที่เข้ามานะ ตัวคุณเองต้องการ commitment ไปถึงจนถึงขั้นแต่งงาน แต่ตัวเขาในเวลานี้เหมือนกับว่าเขากลัวการเริ่มต้น กลัวการมีครอบครัว กลัวการ commitment กลัวการที่จะบอกกับใครออกไปว่ามีแฟนแล้วนู่นนี่นั่นน่ะนะคะ คงจะต้องให้เวลาเขาสักระยะหนึ่ง คุณถอยห่างออกมาค่ะที่รัก ถอยห่างออกมาไปทำบุญ พัฒนาตัวเองนะ แล้วก็มีจุดยืนของตัวเอง อันนี้สำคัญมาก คุณต้องมีจุดยืนให้เขาได้รู้ว่าโอเค ถ้าคุณไม่ชัดเจน ฉันก็ไม่พร้อมที่จะรอ เพราะว่าฉันมีอะไรอย่างอื่นที่ต้องทำ แล้วจริงๆแล้วก็มี choice จริงๆคุณก็มี choice นะ แต่บังเอิญคุณถูกอกถูกใจกับใครบางคนที่เขายากสักหน่อย Energy ออกมาบอกบทสรุปว่าในท้ายที่สุดจะมีการกลับมาเริ่มพูดคุยกันใหม่ค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางที่ว่าตามความต้องการของเขามากกว่า คุณอาจจะเจอใครบางคนที่พยายาม control คุณในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่ชัดเจน แต่พอกลับมาอีกทีก็จะชัดเจนในแบบของเขา ซึ่งผู้อ่านมองว่าคุณอาจจะตัดเขาออกก็ได้ เพราะคุณต้องการใครบางคนที่มี commitment แล้วก็สร้างครอบครัว และจริงๆคุณมีตัวเลือกนะ อย่างที่บอกค่ะ pay attention to the red flag คุณจะต้องสังเกตสัญญาณให้ดีว่าใครใช่ใครไม่ใช่ ผู้อ่านมั่นใจว่าคุณรู้ เพราะ energy ออกมาบอกว่าถ้าคุณตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกได้สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คืออารมณ์โรแมนติกครั้งใหม่และจะนำพาไปสู่ commitment การมั่นหมายการแต่งงานเลยก็เป็นไปได้นะคะ อืม น่าสนใจมากๆค่ะ คุณค่อนข้างชัดเจนนะ ผู้อ่านภูมิใจในตัวคุณ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นนะ ยังไม่ได้เป็นอย่างนี้ก็พัฒนาตัวเองค่ะนะคะ ตามที่พลังงานการ์ดแนะนำนะ เป็นตัวของตัวเองดีกว่า และสถานการณ์ก็อาจจะสลับกันได้นะคะ แต่ผู้อ่านมองว่าเป็นตัวคุณ control ครั้งนี้นะคะ โอเค ทีนี้คนที่มีคู่นะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรในช่วงเวลานี้ ผู้อ่านมองว่าในเวลานี้คุณต่างฝ่ายต่างทำงานจริงๆนะ ต่างฝ่ายต่างทำงาน แล้วผู้อ่านมองว่าเหมือนตัวคุณเนี่ยนะคะ มีปัญหาครอบครัวให้ต้องจัดการเยอะแยะไปหมด ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาระหว่างคุณกับเขาที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันที่สุด คุณก็วางใจและมั่นคงในตัวเขารู้แล้วล่ะว่าอนาคตเรามีกันและกันแน่ๆ ตัวเขาเองก็รู้ค่ะว่ามีคนอยู่เสมอและพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะ เป็นคนเก็บเงินเก่งหาเงินเก่ง เป็นคนซีเรียสไม่ค่อยพูดนะ แล้วก็ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ เพราะเหมือนกับว่ามีการดีเบตเรื่องคำพูดหลายหน แต่คุณยังไปต่อกันได้ เพราะความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ปัญหาในเวลานี้คุณทั้งคู่ห่างกัน แล้วก็อาจจะเป็นรักทางไกลบางคู่นะ อาจจะดีลกับชาวต่างชาติสำหรับบางท่าน ผู้อ่านมองว่าปัญหาในเวลานี้เหมือนต่างฝ่ายต่างยุ่งค่ะ เรื่องงานและตัวคุณเองมีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยนะคะเนี่ย มีปัญหาอะไรเยอะแยะไปหมดที่ทำให้ไม่ได้มีโอกาสได้สวีทหวานกันในช่วงนี้ แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ romantic feeling คงจะได้กลับมาสวีทหวานกันอีกครั้ง บางคู่อาจจะมีเกณฑ์ที่ว่าทำงานอย่างหนัก คู่ของคุณทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะถือโอกาสขอมั่นหมาย แล้วก็ขอแต่งงาน พูดถึงเรื่องของอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ว้าวค่ะ ธาตุลมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู outcome กันหน่อยค่ะ Outcome เป็น Eight of Raphael a positive new emotional อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ Energy Emperor ขึ้น แล้วก็ positive emotion ขึ้นแบบนี้ อย่าลืมไปทำบุญนะคะ เพื่อดึงดูด vibration ดีๆเข้ามา ทำบุญด้วยอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกชอบและอยากจะทำ ทำแล้วก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณคนที่ให้โอกาสคุณได้ทำบุญนะ แล้วก็ขอให้นึกถึงสิ่งที่คุณต้องการ เหมือนเวลาที่เราตีตั๋วเครื่องบินนะนะ เราตีตั๋วราคา หนึ่งแสน ถ้าเราบอกพนักงานว่าแล้วแต่จะให้ไปที่ไหน ถ้าเขาให้ไปในที่ที่คุณไม่อยากไปก็ไม่โอเค ดังนั้นจะต้องบอกวัตถุประสงค์ด้วยล่ะนะคะ เป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าสิ่งที่คุณต้องการในทุกๆสถานะ มันจะสำเร็จและเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่สำคัญว่าคุณจะต้องเลือกหนทางที่ทำให้คุณมีความสุข นั่นสำคัญที่สุดนะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นค่ะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ จะต้อง stay นะคะ อยู่บนหนทาง positive เข้าไว้ Tree of Raphael เป็นช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองนะ อันนี้ค่ะ ช่วงเวลา celebrate นะคะ มีความเป็นไปได้อย่างที่ผู้อ่านบอกนะ Energy Card นี้ขึ้นอ่ะ บางท่านอาจจะมีการ plan นะสำหรับคู่ที่ไม่ได้มีปัญหานะผู้อ่านมองว่าอาจจะ plan ในเรื่องมั่นหมาย วางแผนครอบครัว บางท่านอาจจะอยากมีลูกด้วยกันแล้วนะ บางท่านบางคู่นะคะที่ไม่มีปัญหา แต่ในช่วงเวลานี้คนโสดคุณอาจจะได้เจอใครจากการที่เพื่อนแนะนำให้ก็เป็นไปได้เพื่อนและครอบครัวแนะนำให้นะ ส่วนสถานะไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองว่าคุณจะมี choice เข้ามา แล้วผู้อ่านก็มองว่าคุณจะเลือกหนทางที่จะทำให้คุณมีความสุขนะ หวังว่า หวังว่านะคะ โอเค ในท้ายที่สุดแนวโน้ม โอ้ The Wheel สวยมาก ๆ ค่ะ New Beginning อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ End of Delays มีการจบอะไรบางอย่างที่มันให้คุณที่มันทำให้คุณเสียเวลารอมานานเนี่ยจะจบลง แล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ ที่มันเป็นไปในแบบที่ใจคุณต้องการนะคะ เลือกให้สุดยอดไปเลยค่ะในทุกๆสถานะนะ เอาละค่ะยูนิคอร์นอยากจะบอกอะไรเอ่ย Love Heal Fear ความรักสามารถเยียวยาความกลัวได้ ผู้อ่านมองว่าคนโสดหรือบางท่านนะ คุณอาจจะกลัวความรักไปแล้วล่ะ แต่คุณจะต้องเชื่อนะคะว่า the power of love ค่ะ can help build สามารถที่จะสร้างความเชื่อใหม่ ๆ ให้เกิดขึ้นได้ เริ่มจากอะไรคะ สอนอยู่เสมอ โอ้ ขอโทษค่ะ ไม่ใช้คำว่าสอน แนะนำอยู่เสมอค่ะว่า ให้รักตัวเองก่อน ตกหลุมรักตัวเองให้ได้ ทำตัวเองให้สดใส inside out นะคะ รักตัวเอง บอกรักตัวเอง มอบอาหารที่ดี เสื้อผ้าที่ดี สะอาดสะอ้าน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ บอกตัวเองว่าวันนี้จะมีสิ่งดีๆ รักดีๆ เกิดขึ้นกับฉันนะคะ บอกตัวเองอย่างนี้ทุกวันค่ะ แล้วจิตใต้สำนึกเราจะจำเอาไว้ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ ข้อความจากความรักออกมาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้เกียรติตัวคุณเองให้มากๆ คุณจะต้องให้เกียรติความรู้สึกตัวเอง คุณจะต้องรู้ว่าคนคนนี้ที่คุณอยู่ด้วยมาตลอดกี่สิบปีก็ตามนะคะ ว่าเขาต้องการอะไร อย่าฝืนใจตัวเองเพื่อความรู้สึก เพื่อความต้องการของใคร มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้มีความสุขสมหวังในความรัก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ